เอาแล้วครับ
ทหารทั้งหมด ฟังเรา ตั้งกองค่าย ทหารทั้งหมดจับแถว เตรียมพร้อม ทั้งหมดทำความเคารพ พอแล้วทำไมมึงไม่ทำความเคารพ
เฮ้ย
พอ
กูเป็นเจ้า
เอาเหรอ
ตลกนะมึงฮะ
เห็นเจ้ามาช้าเลยเล่นแม่งเลย
เฮ้ย ตั้งกองค่ายรอที่นี่ก่อน
ได้พี่เจ้าค่ะ
ไอ้พวกแสงหวีมันเข้าเมืองหลวงมาแล้ว
ตอนนี้พระราชธิดาแห่งพื้นแผ่นดินแสนวีนคร
สนธยาเป็นอะไร ฮะ
จะใช้ความสาวความ
เป็นเพื่อนพระองค์ท่านที่ดีมาก
ไม่ใช่ดูแปลกไป
สวย
มันเครียด
หลอกล่อพวกข้าศึกจะเป็นผลสำเร็จหรือไม่
มันกลัวข้าครับศึกไม่ได้
ชมบทบาทจากนางเอกผู้นำทีมงานกันต่อครับพี่น้อง
นี่
ใครเขามาลำแก้บน
พระองค์ท่าน
แม่นาง
หุ่นเหมือนเมียที่บ้านหรือไม่
ไม่ใช่
ถามเฉยๆ
แม่นางลำดีๆนะระวังเหยียบโคกกระสุน
ผู้หญิงที่ไหนมาลำ
เขาเรี ยกหนามกระสุน
กลางสนามรบ อันตรายไปบอกเขา
คนบ้านนอก
สร้างความสงสัยกับราชบุตรสายัน
ไปบอกเขาให้กลับไป
ไม่ต้องกลับเลยจะดู
ดูไม่ได้อันตราย
ที่จะลำได้นานสักแค่ไหน จะลงไปสิเดี๋ยวเพื่อเป็นคนลวง
เป็นใครกันไม่นะ กลางสนามรบอันตรายนะ เราพูดไม่ฟังหรือไง
องค์ท่านจะลงไป
หันหน้ามาดูสิ
เฮ้ยพางเข้าให้ เหมือนเพิ่งเจอกันครั้งแรก
ไม่ค่อย
ตายแล้ว
เขาไม่ค่อยเจอหน้ากันตอนนั้นส่วนมากผัวเขานอนนอกบ้าน
สวย
เอาให้มึงไปลงไปห้ามสินะ ลำใหญ่เลยพูดก็ไม่ฟังเดี๋ยวก็ไม่อยากตายอยากตายแบบอีกคน
เดี๋ยวทำอะไรพระองค์ท่าน
รำคาญ
เดี๋ยว โอ้ไปเรื่อยเลยไอ้ตัวนี้
สวยจริงๆเลย
ไปเรื่อยเลยมอเตอร์โชว์ไปเรื่อยเลยหน้ามืด
นี่นะ
ไปดูรถ
ไปดูพิตตี้
เดี๋ยวพระองค์ท่านกลางศึกกลางสมรภูมิ
เดี๋ยวคุยกับเขาก่อน
มันอาจจะเป็นกลลวง
เนี่ยครับ
คุยไม่
เธอ
ทำให้ราชบุตรสายันเคลิบเคลิ้มกับการรำ
ได้ เขาไม่ฟังกูเลยว่ะ
นึกว่าจะไปดูหน้าพิตตี้
อันตรายมาก
พระองค์ท่านไม่ได้นะพี่ยะค่ะ
ไม่ต้องเขาไม่มีอะไรหรอกผู้หญิงไม่มีพิษมีภัย
ไม่ฟัง เหมือนพิตตี้เชฟโรเลตหรือไม่คนนี้
กูยังไม่ได้ไปนะ
พระองค์ท่านไม่ได้พะยะค่ะ
แม่นาง ที่นี่อันตรายนะรู้หรือเปล่านี่ หยุดรำก่อนได้ไหมคุยกับเราก่อน
พระองค์มันอาจจะเป็นกลลวง
ไม่มีหรอกนะใครจะมาลวงเรา
และแล้วมาเลยครับ
เธอกลางสนามรบอันตรายเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยจับตัวไว้
นี่แสงเล่าหู
เฮ้ย
นี่อะไรกันเนี่ย
เสด็จพ่อระวังตัวนะเบคะ
มาเร็วเพื่อนกำลังโดนจับเลยมาเร็ว
ไอหมาโลกกัน
อยากตายอยากตายว่ะ
มาเร็วเร็วเร็วมาโดนจับกัน
เออดีนะมึง
ตายว่ะ มีอะไรให้ช่วยเปล่า
ไม่ได้หรอก ขาดเพื่อนไปไม่เป็นไรอยู่เฉยๆโดนจับเอง
เอา
ตายแล้ว
แล้วมามัดทำไมอ่ะ
ฮะ
มามัดฉันทำไม
ก็มันไม่มีใครมัดเรา
พ่อ
มัดกันเองเลยนะ
มัดกันเองนั่นแหละ
โอ้โหฉลาดเลยเขา
อย่าทำแบบนี้
แสนละหู
เดี๋ยวมันจับเราไม่ได้ไง
เอาเพื่อนผัดกันมัด โดนจับแล้วนะ
ไป มาใจกล่องนะชนะ
ไม่นาง ทำไมเธอไม่หนีไปเล่า
ไอ้พวกชาวสุโขทัย นี่พวกมึงยังโง่อีกเหรอ มึงรู้ไหมว่าตอนนี้พวกมึงหลงกลกูแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย กูปากเลยนะกูจะหลงกลมึงได้ไงกูยังไม่ซื้อกุมารทองมึงเลย
ไม่เข้าใจ
กูไม่ใช่พวกโชงูนะ
อ้าวเหรอ
ที่กูบอกว่าพวกมึงหลงกลกูพวกมึงจำไว้
เสด็จพ่อ
ผู้หญิงคนนี้คือเวียงฟ้า เป็นลูกสาวกูเอง
เสด็จพ่อพี่คะ
ทำดีมาก
สาว
ทำแบบนี้นะ
แล้วทำไมเราไม่หนีอ่ะ
พ่อ
ตอนนี้จับตัวมันได้
ปล่อยเขาไปเถอะ
มันถูกผู้หญิงหลอก
แล้ว
หนีไม่ทันแล้วโดนมัดไปแล้ว
มาซุก เฮ้ย เป็นอะไร ไปหลบแล้วโมโหอยู่
อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ
ไม่เข้าใจผิดได้ยังไง
และขยันกระทืบแล้วด้วย
ที่ร้อนลุม ลุกในอก ที่ร้อนลุม ลุกในอกสนหยิบยกมาบรรยายเฮ้ย ไม่นึกเลยว่าคนดี
ทำอะไรนะ
ไม่นึกเลยว่าคนดี มาหลอกตัวพี่เอาเสียได้คำพูดของชาวแสนวีคำพูดของชาวแสนวีมันช่างไม่มีความหมาย เฮ้ย
เจ็บไหมจ๊ะเจ็บไหมจ๊ะ
ไปไหนกัน
เราขอบอกท่านแม่ทัพ
ไหนมีลูกไหม
เราขอ
หน้าเกลียด
บอกท่านแม่ทัพบอกให้ทราบอย่าสงสัย
ถ้าหลอกฉัน
เราไม่มีเจตนา
ไอ้พวกหมาโลกกัน
เราไม่มีเจตนา เรายังฟ้าขออภัย
โอ้ย
เราถูกบังคับ
ให้หลุดไปได้นะ
ถูกเข็น เราถูกบังคับ
อยากตายวะ
ถูกเข็น
อ๋อถูกบังคับเหรอ
เราจำเป็นต้องทำไป
แก้ตัว
ฉันไม่ได้แก้ตัวเข้าใจฉันไหมจ๊ะ แต่พ่อ
เธอไม่ต้อง
ใจเย็นพ่อ
มาแก้ตัว
ฉันไม่ได้แก้ตัว
เธอไม่ต้องมาแก้ตัว เพราะเธอมันชั่วเกินไป
ทำไม เล่นแรงกันจังอะจ๊ะ นี่ดีนะที่กูอยู่กับมึงอะถ้ากูอยู่กับไอ้นู่นนะต้องใส่กูตายแน่
มึงไม่ต้องกลัวกูหรอก กูกำลังเศร้า
ตามูต ตามนี้
ทำไมเข้าใจฉันผิดแล้วนะ
ไม่ต้องพูด
เอาแต่ฮาเอากันแต่ฮา
มึงลาแล้วไง
เอาแต่ฮาเอากันแต่ฮามึงรู้ไหมว่า กูจะตายไหม
ลิเกเลิกแล้วเหรอ
ยัง
จ้องจะกลับบ้านแล้วมึงเนี่ย
เสด็จพ่อ
รีบไปไหนอีกอะ
สงสารเขาไหมคะ
เอาด้วย
เตือนดีๆแล้วไม่ฟัง
นี่อะ ระวังตัวเพื่อน
เตือนดีๆแล้วไม่ฟัง
เอาเลยครับ
เมื่อเสียวังแบบวางไว้ เมื่อถูกผู้หญิงเขาหลอก เมื่อถูกผู้หญิง เขาหลอกสุดจะบอกอธิบาย องค์ราชบุตรเป็นเพื่อนเรา
เอาเลยครับ
องค์ราชบุตรเป็นเพื่อนเรา กูได้เศร้ายังไม่หาย
เขาจะฆ่ากันตายหาไอ้หานี่มันนอนเล่น ไอ้บ้า
ยอดเป็นอะไรไปช่วยเพื่อนก่อนเฮ้ย เอาปากค้างแล้ว
ตาย ตายแล้ว
เป็นไง ระวังเพื่อน
เอาแล้ว
ไปช่วยก่อน
เราร้อนหลอดโดดทะลึ่ง เราร้อนหลอดโดดทะลึ่ง เห็นหน้ามึง กูเบาใจ
ไม่ต้องไปร้องไม่ต้องไปลำ ไม่ต้องไปร้องไม่ต้องไปลำไม่ต้องไปพำกูไม่สบาย
โอ้โหไอ้นี่ต้องไปสู้ครับ
แล้วสับ หาไป
จำไว้นะอย่าให้หลุดไปได้นะ
ไ
เจ้าหลอกข้า
ปเมืองหลวง
ชมการแสดงกันต่อครับดูที่ว่า